สวัสดีค่ะ มีเพื่อนมาชวนคุยเรื่องความรักบ่อยๆ ล่าสุดก็เมื่อวานนี้ ทีนี้มาคิดคิดดูจะได้ข้อมูลจังเลยอ่ะ ก็เลยอยากจะเผื่อแผ่ให้ใครได้ฟังบ้าง เผื่อจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้จะมาชวนคุยในสวน ตามมาค่ะ
Dum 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 da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum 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 da dum dum dum.
สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลที่ช่อง Apple ศูนย์เก้า กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาคุยกันในสวนค่ะ ด้วยหัวข้อเรื่องอกหักกับรักเป็น คือออกตัวก่อนว่าไม่ใช่กูรูด้านนี้นะคะ เพียงแต่มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของตัวเอง ที่นำมาปรับใช้แล้วชีวิตดีขึ้นค่ะ แล้วมักจะเจอคำถามซ้ำๆกับเพื่อนๆผู้หญิง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครบ้าง เลยคัดมาเจ็ดคำถามค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเจ็ดคำถามนี้มีอะไรบ้าง แล้วเพื่อนๆจะนำไปต่อยอดใช้กับชีวิตตัวเองได้อย่างไรบ้างเคยสิคะ เคยทั้งโดนเขาทิ้งและเราทิ้งเขา แต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเองค่ะ ว่าจะเดินออกมา เพราะว่าพิจารณาแล้วว่ามันเป็นการคบกันที่พัฒนาไปได้ยาก ไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากเสียสุขภาพจิตค่ะ เวลาเป็นของมีค่าเนาะ เจ็บแค่ไหนก็ตัดสินใจเลิกค่ะ เสียใจสิคะ เสียใจมากด้วย เพราะไม่เคยคบใครเล่นๆค่ะ จริงใจและก็ตั้งใจในทุกการคบหา เพราะฉะนั้นเสียใจค่ะอืม คำถามนี้คงต้องตอบกันยาวนิดนึง อันดับแรกเราก็จะรู้สึกไม่มีความสุข เคว้งคว้าง เศร้าลึก ความสุขหายไปถูกไหมคะ ก็ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องค่ะ มีบางเคส โอ้โห เสียใจหนักเลย แต่ก็ตัดสินใจเลิก เพราะดูแล้วเราไม่ไหว เรามองว่าเขาอาจจะอยู่กับเราได้ยันเราตายนั่นแหละ แต่ว่าเราคงรับไม่ไหวกับปัญหาที่เราต้องแบกรับ เพราะนั้นก็ตัดสินใจเลิก ก็เจ็บหนักค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าความสุขหายไปเลย ทีนี้เราก็จะเลือกคนคุยค่ะ คือบางทีเราตอนที่เราทุกข์หนักๆอ่ะ เราก็อยากได้ใครสักคนมาคุยเนาะ ปรับทุกข์ปรึกษาหารือ ก็จะเลือกเพื่อนที่คิดว่ามีทัศนคติดีกับเรื่องที่เรากำลังจะไปปรึกษานะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ขอเตือนไว้นิดนึงว่าต้องเลือกเพื่อนนิดนึงนะ เพื่อนบางคนน่ะก็ไว้ใจไม่ได้นะ ลับหลังเราอ่ะเขาก็เอาเราไปยำเละเหมือนกันนะ สเต็ปต่อมาเปิ้ลก็จะเริ่มมองหาอะไรเรียนค่ะ เอ่อ เนื่องจากเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกไปลงเรียนคอร์สสั้นๆ อะไรก็ได้ค่ะ ภาษา อาหาร ขนม หรือเรียนกับโค้ช เอิ่ม ออกกำลังกาย หรือไป take คอร์สที่คิดว่าจะต่อยอดในงานเราได้ เปิ้ลว่ามันเป็นการดีนะคะ คือย้ายสมองไปคิดเรื่องนั้นแทน เราก็จะไม่มาฟุ้งซ่านกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วถูกไหม และโดยเฉพาะคอร์สไหนที่เป็นการเรียนยากๆ ต้องใช้สมองเยอะๆ ต้อง concentrate มากๆ อันนี้เปิ้ลแนะนำเลยค่ะ ควรจะไปเรียน เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสมองไม่ว่างเลย ถ้ามันมีการบ้านมาทำอีกยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ก็จะยิ่งทำให้เรายุ่งหนักขึ้นจากงานประจำ แถมเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆหลายคนด้วย โดยเฉพาะคลาสเรียนภาษานี่ดีนะคะ สนุก เจอเพื่อนใหม่ๆ คุยถูกบ้างผิดบ้างหัวเราะฮาลืมความทุกข์ไปเลยค่ะ และจากการที่เปิ้ลไปหาคอร์สเรียนเนี่ยนะคะ ทำให้เปิ้ลเนี่ยเสียใจในแต่ละเคสไม่เกินสองเดือน แม้เคสนั้นจะหนักก็ตาม แถมได้ทักษะดีๆติดตัวเราไปอีกด้วยนะคะ เพิ่มเติมสักนิดนะคะ ในช่วงเวลานี้เราไม่ควรอยู่คนเดียวนะ แม้ว่าในชีวิตจริงๆเราจะอยู่คนเดียว คือบางคนเนี่ยก็มาอยู่คอนโด แยกตัวมาจากครอบครัวเพื่อจะทำงานสะดวกอะไรก็แล้วแต่ แต่ช่วงเวลาที่เราออกจากงานไปแล้ว พยายามมาอยู่คนเดียวค่ะ หาเรื่องไปเรียนไป take คอร์สไปเรียนออนไลน์อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราจะไม่หมกมุ่นอยู่กับตัวเราคนเดียว เพราะว่าเปิ้ลมองว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงวิกฤตอันตรายนะคะ และที่สำคัญหันมาดูแลตัวเองค่ะ ดูแลทรงผม หน้าตารูปร่างผิวพรรณ ทำให้มันดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อใครค่ะ เพื่อเราเอง ข้อนี้ขอตอบเลยค่ะ เพราะเราเอง เพราะเราไม่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เปิ้ลเชื่อว่าหลายคนเห็นข้อบกพร่องหรือสิ่งที่เราไม่ชอบในฝ่ายตรงข้ามนะคะ แต่ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะเราต้องการเขา มีความอยากจะมีความรัก หรือมีความที่อยากจะมีใครสักคนมากกว่า ทีนี้ในกรณีนี้เปิ้ลอยากจะให้ใจเย็นสักนิดนึงค่ะ เราอย่ารีบร้อนที่จะมีใครด้วยอารมณ์เหงา อารมณ์อยาก เพราะว่าถ้าเราเหงาหรือเราอยากเนี่ย เราจะพลาดเลย แล้วเราก็จะพลาดมันซ้ำๆซ้ำๆ เราก็จะมีคนที่เรามีแฟนทีไรเราก็จะไม่ชอบ เราก็จะพัฒนาไปกับเขาไม่ได้ เราก็จะไปเจอสิ่งเลวร้ายอยู่เรื่อยๆ มันเป็นเรื่องเสียเวลามากๆเลยค่ะ สู้เรานิ่งสักนิดหนึ่ง พิจารณาตัวเอง ว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน เราต้องการใครลักษณะไหนอย่างแท้จริง เราไม่ต้องการอะไรอย่างแท้จริง สติดีๆ ว่างๆ มีชีวิตจิตใจ มีสภาพจิตใจที่แข็งแรงแล้ว แล้วเราค่อยตัดสินใจที่จะมีใครใหม่ดีกว่าค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ บางคนก็มีแฟนด้วยอุบัติเหตุด้วย ความจำเป็นของชีวิต อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน เข้าใจค่ะ อันนี้เป็นเข้าใจค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาตัวเราเองก่อนว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร แล้วก็ตัดเปลือกออกค่ะ เปลือกที่ว่าเนี่ยก็คือว่า เอ่อ บางคนก็จะบอกว่าชอบคนแต่งตัวแบบนี้ ชอบคนทำผมอย่างนี้ ชอบคนสีผิวแบบนี้ อันนี้เป็นเปลือกทั้งหมด เปิ้ลอยากจะให้โฟกัสไปที่ระบบความคิดของคนคนนั้นค่ะ เขาอาจจะหล่อน้อยหน่อย หรือสวยน้อยน้อยหน่อย แต่ว่าเขามีระบบความคิดที่จูนไปกับเราได้ อันเนี้ยเปิ้ลว่ามันสำคัญมากนะ โอ้ อันนี้ละเอียดอ่อน ขอจิบช็อกโกแลตแป๊บหนึ่ง อ่า เปิ้ลจะพูดคร่าวๆอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเป็นคนต้องการความมั่นคงของชีวิต เราก็ต้องไปดูคนคนนั้นว่าเขาใช้ชีวิตเข้าสู่กระบวนการการมั่นคงอย่างที่เราต้องการไหม คนบางคนเนี่ยทำมาหากินเก่งๆนะ เป็นคนขยันทำงานทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย แต่บริหารเงินได้เฮงซวยที่สุด หาเงินอาจจะหาเงินได้เยอะนะคะต่อเดือน แต่ใช้เงินกระจัดกระจาย เจ๊งนั่นเสียนี่ จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ซื้อของสนองกิเลสตัวเอง สรุปแล้วจ่ายไปมากกว่าได้มา อันเนี้ยความมั่นคงก็จะไม่เกิด แล้วถ้าเราไปใช้ชีวิตกับเขา เราก็จะปวดหัว ก็จะทะเลาะกัน และสุดท้ายก็อาจจะไปกันไม่รอดใช่ไหมคะ หรือคนบางคนรักเรามากมาก แต่ขี้หึงมากมากเช่นกัน มากจนเรากระดิกตัวไปทำอะไรไม่ได้ ทำงานก็ต้องไปพบปะคนอื่น ไปกับเจ้านายประชุม หรืออาจจะมีไปต่างจังหวัดต่างประเทศถูกไหมคะ ไปไม่ได้ เพราะว่าแฟนขี้หึงจะขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ทำให้เราไม่เจริญก้าวหน้าในงานเหมือนกันนะ เปิ้ลเคยเลิกกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ หรือเขารักเรามากจังเลย แต่เขาทำตัวลอยเหนือปัญหา บางคนน่ะเก็บความเห็นแก่ตัวไว้ลึกนะคะ ใช้เวลาพักนึงเลยแหละ กว่าจะเห็น เปิ้ลเจอมากับตัวเลยค่ะ เปิ้ลเคยเจอเคสหนึ่ง เขารักมากเลยนะ แล้วก็คิดว่าจะคบกับเราไปถึงขั้นแต่งงานแต่งการมีครอบครัวเป็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตลอดเวลาที่คบกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เปิ้ลเห็นจากเขาคือเขาชอบทำตัวลอยเหนือปัญหา เขา เขาสามารถดูให้เราเจอปัญหาหนักๆได้คนเดียว โดยที่ปัญหาส่วนใหญ่มาจากทางเขาด้วยนะคะ เขานั่งหล่อๆ เพื่อให้เขาดูดี เพื่อให้เขาจะไม่เสียผลประโยชน์เล็กน้อย แต่ในขณะที่เราเจอปัญหาอ่วม ตาเหลือก เขาทนดูได้ เคสนี้ก็ไปไม่รอดค่ะ เพราะเปิ้ลคิดว่าเขาร่วมแต่สุข แต่เขาไม่ร่วมทุกข์กับเรา สุดท้ายเปิ้ลก็ตัดสินใจเลิกค่ะ จะบอกว่าเมื่อเจอคนที่ใช่แล้ว ก็ไม่ได้แปลว่าคนนั้นจะไม่ทำให้เราโกรธนะคะ คนที่ใช่ก็จะเป็นคนมนุษย์ธรรมดาเหมือนเราเนี่ยค่ะ ก็มีดีมีเสียปะปนกันไป ฝรั่งเขาว่า nobody perfect จริงๆนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในแง่มุมที่ไม่ได้ดั่งใจนั้นให้ได้ ซึ่งไม่ง่ายอะค่ะ ยาก เปิ้ลยอมรับว่ามันยาก แต่ก็ต้องทำใจเนาะ เปิ้ลก็ใช้วิธี balance เอาค่ะ คือเราคิดว่าสมมติเราชอบในด้านนี้ของเขา เราก็จะต้องไปเจออีกด้านหนึ่ง ซึ่งมันติดกันมาค่ะ เช่นเขาอาจจะเป็นคนมีความโลภน้อย แต่เขาก็อาจจะมีความกระตือรือร้นน้อยเช่นกัน เปิ้ลก็ใช้วิธีพยายามโมโหให้ช้าลง พยายามสอน หรือชี้ให้เขาเห็นว่าถ้าเขาทำแบบนี้เราจะเจอปัญหาอะไร แล้วเราก็จะเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้นยากขึ้น ทำให้ชีวิตเราเป็นปัญหามากขึ้น พยายามคุยกันนะคะ เห็นเขาเป็นเพื่อน หรือบางทีเห็นเขาเป็นเด็กน้อยด้วยซ้ำไป แล้วถ้าไม่ไหวปรี๊ดแตกขึ้นมาจริงๆ เปิ้ลแนะนำให้แยกกันแป๊บหนึ่งค่ะ อารมณ์เย็นๆแล้วค่อยมาคุยกัน ขณะที่แยกกันก็อยากให้นึกถึงสิ่งดีๆของเขาอะค่ะ แล้วเรามาคอมแพร์กันชั่งน้ำหนัก เราจะเห็นว่าเขามีสิ่งดีๆมากกว่าตั้งเยอะแน่ สิ่งไม่ดีติดมาแค่นี้เอง โอเควะ เอาก็เอา รับมาแล้วก็ต้องพัฒนากันไป ยอมรับไปในแง่มุมที่เขาไม่ได้อย่างใจเรา และในความเป็นจริง มนุษย์ก็ต้องอยู่ความไม่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบได้อย่างใจเราหรอกเนาะ เปิ้ลก็จะตอบว่าความรักคือความปรารถนาดีต่อกัน คือการสามารถเตือนสติกันได้ คือการที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขต่อกัน ไม่เอาเปรียบกัน ไม่เห็นแก่ตัวใส่กัน และที่สำคัญนะคะ เราก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรต่อกันได้ อันนั้นดีเลิศประเสริฐสุดเลยค่ะ อยากจะบอกว่าความรักที่ดีไม่ใช่รักกันมากนะคะ แต่เราจะต้องเข้าใจกันมาก มากกว่าที่รักกันอีกค่ะ คือเพิ่งอยากจะบอกว่าความรักมันเป็นอารมณ์ และมันเป็นอารมณ์ด้านร้อน ร้อนยังไง เช่น เราก็จะอยากเป็นเจ้าของ ครอบครอง หึงหวง ห่วงจนอึดอัด มันเป็นอารมณ์ด้านร้อนๆนะคะ แต่เมตตามันเป็นอารมณ์ด้านเย็น เมตตาเนี่ยมันมันจะกว้างและมันก็จะเย็นกว่าความรักมากเลยค่ะ เทียบกันไม่ได้เลย ถ้าเราเมตตาเขา เราก็จะอภัยเขาง่าย เราก็จะเอ็นดูเขา เราก็จะเห็นความผิดของเขาเหมือนเด็กน้อย คือต่างคนต่างเห็นกันนะคะ ไม่ใช่เราฝ่ายเดียว มันก็เลยเป็นชีวิตคู่ที่อาจจะทะเลาะกันแหละ แต่ว่ามันก็จะไปไม่ถึง การแค้นกัน ทำให้เสียใจ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ ถ้าเมตตากัน มันจะไม่เกิดสภาวะนี้ค่ะ แต่ว่าโกรธนั้นยังมีอยู่นะ ปุถุชนน่ะ ทีนี้อยากจะพูดถึง สิ่งที่เพื่อนเห็นเห็นมานะคะว่ามีหลายคู่มากเลยที่รักกันแล้วก็ทุกข์หนัก แล้วก็สุดท้ายก็จะไปกันไม่รอด คือความรักอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นจากการเอามาชดเชยในสิ่งที่ตัวเองขาดค่ะ คือเหมือนกับว่าฉันไม่มีสิ่งนี้ ฉันก็เลยอยากได้สิ่งนี้จากคนอีกคนหนึ่ง เอามาเติมให้ตัวเอง คิดว่าตัวเองตัวนั้น คิดว่าตัวเองขาด แล้วถ้าได้คนนี้มาก็จะมาเติมเต็มในส่วนนั้น เปิ้ลว่าความรักแบบนี้มันเป็นความรักที่บอบบางมากเลยอะ แล้วก็เป็นความรักที่ไม่สร้างสรรค์ จริงๆแล้วไม่มีใครเติมใครเต็มได้หรอกค่ะ แต่ว่าเรามา brainstorm เรามาช่วยกันทำให้ต่างคนต่างแข็งแรงขึ้น อันเนี้ยจะดีกว่า อย่างบางคนบอกว่าฉันไม่มีเงิน ฉันก็เลยต้องการคนมีเงิน ก็ไม่ผิด ถ้าคิดจะทำอย่างนั้นก็ ก็ ก็ไม่ผิดค่ะ ถ้าคิดจะทำอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่มีคุณค่าในด้านอื่น ให้มากพอที่เขาจะจ่ายเงินให้เราได้อะ สุดท้ายเราก็จะเป็นเพียงของชิ้นหนึ่งในบ้านของคนมีสตางค์เท่านั้น เห็นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะไปมีคนอื่นๆ ในแบบที่ไม่สนใจความรู้สึกเรา รับได้ไหมอ่ะ ถ้ารับได้ก็อยู่ในสภาวะอย่างนั้นได้นะ เพราะนั้นความรักมันคือการตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะคะ คนสองคนที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จะต้องเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่จะต้องพากันไปในที่ที่ดีกว่าเดิม อันเนี้ยเปิ้ลว่าเป็นความรักที่ดีที่สุด ไม่บังคับกัน ไม่คาดหวังกัน คาดหวังในตัวร้ายเลยนะ ทำให้ชีวิตคู่พังมานักต่อนักแล้ว และที่แย่คือบางคนมีแฟนเพื่อเอาไปอวด อันเนี้ยมันเป็นความรักที่ปัญญานิ่มที่สุดเลยค่ะ ท้ายคลิปนี้อยากจะบอกว่าถ้าเราต้องการความรักดีๆ เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาความคิด พัฒนาสติปัญญา ให้มีคุณภาพพอๆกับความรักดีๆที่เราอยากได้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าคนที่มีคุณภาพพอๆกัน ก็จะดึงดูดมาเจอกัน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการคนที่มีคุณภาพเท่านี้ แต่เรามีคุณภาพแค่นี้ ยังไงมันก็ไม่เจอกันเห็นไหมคะ มันอยู่คนละระดับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแฟนที่มีคุณภาพแบบนี้ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้คุณภาพพอๆกับเขา แล้วเราก็จะเจอสิ่ง ที่ดีงามอันนั้นค่ะ ท้ายคลิปนี้อยากบอกว่าชีวิตคู่คือการปฏิบัติธรรมชั้นดีเลยค่ะ รัก โกรธ อภัย วางเฉย ปรับตัว เป็นธรรม ให้ไป รับมา ต้องใช้ทุกอย่างจริงๆ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เจอ หรือไม่คิดจะเจอ เปิ้ลว่าชีวิตโสดนั้นใช้ง่ายกว่าชีวิตคู่เยอะมากค่ะ ยิ่งสมัยนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะจนไม่มีเวลาเหงากันเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีชีวิตในรูปแบบไหนก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตของตนเองนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง ขอบคุณที่ติดตามกัน สงสัยอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะคะ จะแวะเข้ามาตอบแน่นอนค่ะ และน้อมรับทุกคำติชม ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ